เนื่องจากเมื่อวานนะผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยนอนทั้งวันเลยนะครับ ปวดหัวแล้วก็รู้สึก ตัวร้อนด้วยเจ็บคอด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็เลยกลับมาอาการดีเหมือนเดิมแล้ว ก็เลยมาทำต่อในส่วนของการรีโนเวทนะครับ ส่วนของหน้าต่างเองอย่างที่ผมได้บอกไปนะ ผมจะทำการรีโนเวทให้พอกลับมาใช้งานได้นะ ถอดตัวเหล็กดัดต่างๆเนี่ยทั้งหมดทุกห้องออกให้หมดเลยนะครับ ส่วนของประตูทุกห้องตรงนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมีการวางแผนไว้แล้วว่า ผมจะเปลี่ยนเป็นพวกประตูสำเร็จนะครับ พวกประตู UPVC อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนประตูไม้อันเก่าเนี่ยผมก็จะถอดออกนะครับ เพราะว่ามันมีบาง ส่วนใหญ่เนี่ยคือเสียหมดแล้วนะครับ บานส่วนใหญ่คือเสียไม่ดีแล้วนะครับ ผมก็จะถอดออกทั้งหมดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งลักษณะของประตูเนี่ยผมก็มีการวัดขนาดนะครับ ความกว้างความสูงนะครับ เพื่อที่จะไปสั่งประตูมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะว่าประตูที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นประตูลักษณะแบบไหนนะครับ เหตุผลที่ผมต้องถอดเหล็กดัดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันขวางการทำงานนะครับ ในส่วนของการปรับปรุงตัวหน้าต่างของเรานะครับ อีกอย่างเนี่ยการถอดออกมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถทำการพ่นสีต่างๆ ได้ง่ายกว่านะครับ กับการที่เราจะทานะตำแหน่งที่อยู่ตรงวงกบเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะถอดออกมาทั้งหมดเลย โดยขนาดของเหล็กดัดนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันนะ เท่าที่ผมลองดูนะครับ แต่ผมก็จะพยายามแยกนะครับ ว่าเหล็กดัดของแต่ละส่วนเนี่ยเป็นของห้องใดนะครับ ก็จะแยกไว้เป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ไปได้สั่งวัสดุนะครับสำหรับให้ช่างนะเพื่อที่จะทำพวกตัวครอบสันจั่วหรือว่าครอบข้างนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นระบบเปียกนะครับ โดยการใช้เป็นปูนกับทรายนะครับ ปูนที่ใช้ก็จะเป็นปูนเขียวนะครับ ก่อฉาบเทจะผสมทรายแล้วก็ทำเป็นตัวครอบเปียก ที่จะใช้ป้องกันไม่ให้น้ำรั่วบริเวณครอบสันจั่วแล้วก็ตัวครอบข้างต่างๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะพามาแนะนำวิธีการและขั้นตอนอีกทีในตอนถัดๆไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับทีมช่างก็ได้ทำการ ขึ้นในส่วนของฝ้ารอบนอกแล้วนะครับ ซึ่งฝ้าที่ผมใช้ก็จะเป็นฝ้าระบายอากาศของตาเพชรนะครับ แล้วก็จะมีการติด ตัวกันนกเข้าไปด้วยนะครับ บริเวณด้านในตรงนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นพลาสติกกันนกสำเร็จรูปนะครับ ติดบริเวณด้านในเอานะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าท่านใดนะครับไม่อยากใช้เป็นตัวพลาสติกกันนกที่ติดด้านในนะครับ ก็สามารถที่ติดด้านนอกได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องไปหาแผ่นไม้แล้วก็มาตัดให้ได้ตามรูปทรงนะ อย่างของเก่าเขาเนี่ยครับก็จะใช้เป็นลักษณะแผ่นไม้แล้วก็มาตัดให้ได้ตามรูปทรง แล้วก็ปิดเข้าไปบริเวณตรงตัวเชิงชายนะครับ เพื่อป้องกันนกหนูเนี่ยไม่ให้เข้าไปบริเวณด้านใต้ของตัวหลังคาหรือว่าใต้ฝ้าของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ใครจะมาติดที่หลังก็ได้ แต่ผมเลือกใช้เป็นตัวพลาสติกแบบนี้ ซึ่งมันจะสะดวกแล้วเขาทำรูปทรงเนี่ยมาให้พอดีแล้วนะครับ มีสกรูต่างๆเนี่ยมาให้ วิธีการติดตั้งก็ได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ เราจะติดตั้งกับตัวเชิงชายเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับความเอียงขององศาหลังคาต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเอียงมากเนี่ยผมก็จะมาติดกับตัวแปของหลังคาตัวแรกแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ติดได้เช่นเดียวกัน ยิงสกรูยึดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยนะป้องกันไม่ให้ตัวนกหรือว่าหนูนะครับ เข้าไปทำรังใต้หลังคาของเรานะครับ จากนั้นนะครับผมก็มาหางานที่ผมคิดว่าพอจะทำได้ก่อนนะปัจจุบันนี้นะครับจริงๆนะผมก็อยากจะทำฝ้าเลยเพราะว่าระบบไฟผมทำเสร็จแล้วแต่ว่าหลังคาเนี่ยมันยังไม่เสร็จ แบบ 100% นะครับยังเหลือครอบสันจั่วผมก็กลัวฝนตกก็เลยไม่อยากจะทำฝ้าก่อนนะครับผมก็เลยมาหางานที่พอจะทำได้ก็คือในส่วนของตัววงกบ ของตัวหน้าต่างนะครับแล้วก็ตัวหน้าต่างเองนะซึ่งตรงนี้ผมได้บอกไปแล้วว่าจะไม่มีการเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าในเรื่องของงบประมาณด้วยแล้วก็ความต้องการของเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เขาอยากจะคงสภาพของหน้าต่างอันเดิมเนี่ยที่มันเป็นแบบเก่าๆเนี่ยไว้นะครับดังนั้นการรีโนเวทในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมให้มันสามารถกลับมาใช้งานได้อยู่พอใช้งานได้เท่านั้นนะอาจจะไม่ได้ดีเหมือนของใหม่อะไรแบบนี้นะครับวิธีการเลยผมก็จะทำการขัดในส่วนของวงกบนะครับต่างๆรวมถึงการเช็ดกระจก อันเก่าของเขานะครับที่มีอยู่เนี่ยเท่าที่จะทำได้ให้มันสะอาดดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เท่าที่ผมตรวจสอบดูนะครับตัวหน้าต่างเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังพอใช้งานได้นะครับอาจจะมีบางบานที่มันตกลงไปนะครับไม่สามารถปิดได้เนี่ยผมก็จะถอดออกไปเลยนะครับหรือว่ามันมีการหลุดอาการหลุดเนี่ยผมก็จะถอดออกไปเพื่อไปทำการซ่อมแซมนะส่วนไหนที่ยังพอใช้งานได้ผมจะมามีการฉีดตัวน้ำยาสเปรย์หล่อลื่นเข้าไปเพื่อให้มันสามารถเปิดปิดได้ง่ายนะครับจากนั้นเมื่อผมมีการขัดนะครับด้วยกระดาษทรายนะครับ ส่วนที่มันดำต่างๆเนี่ยออกไปหมดแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นสีขาวนะครับทาตัวหน้าต่างโดยสีที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Hero Latex 2 in 1 นะครับตัวนี้สามารถทาวัสดุได้หลากหลายเลยนะผมก็จะมาทาทั้งตัว หน้าต่างอันเก่าของเขานี่แหละครับพึ่งเราจะใช้เป็นสีขาวนะครับก็จะทาที่บริเวณมือจับอะไรด้วยตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นเหมือนเหล็กนะครับก็ทาได้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนหน้าต่างเราก็จะใช้เป็นสีขาวลักษณะที่ทาก็จะเห็นว่าหลังจากที่เราทาไปเนี่ยตัวหน้าต่างก็จะดูดีขึ้นมาเลยนะครับจากสภาพเดิมที่มันออกเหลืองๆแล้วก็มีพวกคราบดำๆติดอยู่นะครับ ส่วนบานที่เสียนะที่ผมถอดออกมาเนี่ยครับอย่างบานนี้มันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับซึ่งมันไม่สามารถใช้งานได้ผมก็เลยจะถอดออกมาแล้วจากนั้นผมก็จะทำการนับยึดให้มันกลับไปใช้งานได้อยู่แต่ต้องบอกว่าการยึดของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตาม เหมือนเดิมนะครับอาจจะใช้เป็นวิธีการง่ายๆเช่นการใช้สกรูยิงนะครับให้มันยึดติดกันหรือว่าใช้เป็นเครื่องยิงตะปูเนี่ยยิงยึดให้มันติดกันเท่านั้นครับแล้วจากนั้นก็ประกอบพวกตัวบานพับหรือว่าตัวบานพับวิสโก้ของเขานะครับเข้าไปแล้วก็ทำสีเช็ดกระจกเหมือนเดิมนะครับส่วนบานที่เสียก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอากลับไปติดตั้งณตำแหน่งเดิมของเขาก็จะสามารถใช้งานได้เช่นเดิมครับ ต้องบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีการปรับปรุงแบบง่ายๆนะเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณจริงๆนะครับซึ่งจริงๆเอาถ้าพูดถึงตามหลักถ้ามีงบประมาณนะก็อยากจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดหรือว่าท่านใด อยากจะเป็นสปอนเซอร์นะเปลี่ยนหน้าต่างทั้งหมดให้ทั้งหลังเนี่ยก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนหน้าต่างบ้านหลังนี้นะครับถัดมาในส่วนของตัวเหล็กดัดนะครับเท่าที่ผมถอดมาเนี่ยตรงนี้ผมจะใช้วิธีการก็คือการพ่นสีนะครับเพราะว่าเป็นวิธีการที่สะดวกแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับถ้าเกิดเทียบกับการที่เราใช้แปรงทาสีไปไล่ทานะครับตรงนั้นจะลำบากแล้วอาจจะทาไม่ทั่วถึงด้วยนะครับวิธีการตรงนี้ผมก็จะใช้สี น้ำตาลเข้มของ Hero Lattex 2 in 1 เหมือนเดิมเลย แต่จะผสมตัวทินเนอร์นะครับ WT 500 เนี่ยเยอะหน่อยสักประมาณ 30% ของสีนะครับ แล้วเราก็จะใส่ตัวเครื่องพ่นสีไร้สาย ตัวนี้จะเป็นของโอซุกะนะครับ แล้วก็ไล่พ่นสีเข้าไปเลย แนะนำว่าตอนพ่นสีให้ซ้อนนะครับ ตัวเหล็กดัดเนี่ยหลายๆชั้นหน่อยนะครับ แล้วก็วางเรียงแบบให้มันเยื้องๆกันหน่อย จากนั้นเราก็สามารถที่จะพ่นสีเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้สีเนี่ยกระจายตัวแล้วก็ติดกับเหล็กดัดเนี่ยได้หลายๆชิ้นในทีเดียวนะครับ แล้วก็จะไม่เปลืองสีด้วยนะครับ ต้องบอกว่าวิธีการนี้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับทำให้เราสามารถเก็บสีหรือว่าทำงานสีได้รวดเร็วนะครับผมนี่ครับหลังจากพ่นสีออกมาแล้ว ก็จะเห็นว่าตัวเหล็กดัดของเราเนี่ยก็จะมีสีนะครับ ติดทั่วบริเวณแล้วก็เข้าถึงทุกพื้นผิวของตัวเหล็กดัดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับก่อนที่ผมจะเอาเหล็กดัดเข้าไปติดตั้งที่วงกบของตัวหน้าต่างนะครับผมก็จะใช้สีเดียวกันนะครับ กับที่ใช้พ่นสีเหล็กดัดนี่แหละครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับของ Woodtech ตัว Latex 2 in 1 นะครับทาเข้าไปที่วงกบเลย ซึ่งตัวนี้สามารถทาวัสดุได้หลากหลายอย่างที่ผมบอกนะครับ ทางานไม้แบบนี้ก็สามารถทาได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราทาสีวงกบนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอาตัวเหล็กดัดที่เราพ่นสีไว้นะครับ มาติดตั้งได้เลยนะครับ มันก็จะกลับมาอยู่ในสภาพ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สี ที่ได้เนี่ยก็จะดีกว่าเดิมนะครับทำให้ตัว วงกบหน้าต่างรวมถึงบานหน้าต่างนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กดัดเนี่ยกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ ซึ่งวิธีการรีโนเวทของตัวหน้าต่างของผมนะครับ ก็จะใช้วิธีการนี้ทั้งหมดเลยทั้งบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นชั้นบนชั้นล่างนะครับ แต่ต้องหาเวลามาทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการทำงานตรงนี้เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรเลยนะครับ กว่าจะได้แต่ละบานแต่ละช่องเนี่ยก็ใช้เวลามากเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ย4บานตรงนี้ก็ใช้เวลาเป็นครึ่งวันได้นะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวผมต้องหา วิธีการแล้วก็หากำลังคนนะ อาจจะใช้เป็น ให้แม่กับน้ามาช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นวิธีการที่ผมวางไว้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานวันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในวันถัดไปนะครับ
นี้ของหน้าต่าง